โอ้ เห็ดขมเบ้อเร่อเลยว่ะ ดู เก็บได้ถุงยางหนึ่งแล้ว ข้างคันนา นู่นอยู่ข้างบนนะครับ เป็นแผงเลย โน่น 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 ทางนี้อีก โน่น โน่น ง้างขึ้นเพียบ สถานที่เก็บ เจออีกกลุ่มหนึ่งพี่น้อง ลองดูล่ะ ดูล่ะ โอ้ย กำลังขึ้น ดู นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ดูดอกเบ้อเร่อเลย สองดอกนะ นี่ปลาไม่กินเบ็ดวันนี้ แต่ขึ้นบกเก็บเห็ด ดูโน่น โน่นอีกข้างบนโน่น ไม่ต้องไปเอาใกล้หรอก อันนี้เลย เอามัน มา มา นี่อีก นี่ นี่ เพียบเบ้อเร่อเลย ใต้ถุงอีก เออ นั่นเอามาเลย นี่อีกเป็นแผงเลย ข้างบนอีกนู่นน่ะ เก็บให้หมด โอ้โห ใต้ใบไม้ โอ้โห ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย นี่ เออ เอ็งเหยียบอีก ดู
แก่ไป
เอา แก่ยัง
แก่
เน่าเหรอ เน่าเหรอ เฮ้ย ได้ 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 เอา ผ่าน เดี๋ยวไปสละถุง ถุงดำใหญ่อีก นี่อีก นี่ โอ้โห เดี๋ยวขอถ่ายทำก่อนนะ เก็บไปเลย ไปเรื่อยๆ เลย เพียบนะครับพี่น้อง นี่ดู นี่ เฮ้ย นี่กิ่งในหญ้านี่เองนะนี่ก็เพียบนะครับ นู่นข้างบนอีก เห็นไหมนู่น นู่น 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 ข้างบนอีก แล้วลงมาข้างตอ ข้างตอก็มีนี่เป็นกลุ่ม มันตัวนี้ยิ่งเยอะเลย เป็นแผงเลย ดู เป็นแผง เป็นแผงเลยนะ ดู มาถึงตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะ โอ้โห จะเต็มอีกแล้วพี่น้อง มาดู นี่พี่น้อง โอ้ เบิ่งเอา บัดนี้ เป็นแผงคือกันแล้วเนี่ย โน่นนะ เข้าไปข้างในโน่นนะ เป็นแผงเลย แล้วนะครับ นี่อีกกลุ่ม นี่อีกกลุ่ม นี่ก็เพียบ นี่ก็เพียบเลยพี่น้องเลยนะครับ เพียบเลยนะ มื้อนี้ก็มีป้า <laughs> เจ้าของนาเพิ่นมาเก็บนำ ก็เก็บซอยเพิ่นไปพร้อม เพราะเจ้าของพอแล้ว เกิดอยู่กลางคันนาเลย